น้ำลำไยบูดของเรา ถ้ากินของดิบแบบนี้นะคะ เราต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ เพราะว่าเข้าไปล้างเชื้อโรคในลำไส้เรานะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มานะคะ มากินข้าวด้วยกัน สวัสดีพี่น้องทางไทยและพี่น้องฝั่งสปป.ลาวนะคะ พี่น้องฝั่งโคราช พี่น้องฝั่งอำเภอเสิงสางสระตะเคียนนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อ นี่ เดี๋ยวเราจะชิมกุ้งก่อนนะคะ กุ้งเป็นตาอร่อย แซ่บๆ กินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อนเนาะ อืมอืม อร่อยมาก ปกติป้าเป็นคนไม่ชอบกินน้ำปลาค่ะ ทำอาหารจะไม่ค่อยใส่น้ำปลา ก็ใส่เกลือแทน แต่ว่าเนี่ยหอมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินแซลมอนกันสักคำ เราต้องหยอดพริกไปด้วยจ้ะนี่นะคะ ลืมให้ดู นี่ผลงาน อาหารวันนี้คงย่อยง่ายน่าดูเลยค่ะ อายุมากแล้วต้องกินแต่ปลาค่ะ กินเนื้อกินหมูบางครั้ง มันไม่ย่อย กินปลาย่อยดีค่ะ อืม แล้วก็จะสอดเม็ดพริกเข้าไปข้างในนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กินกุ้งดองน้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลากินบ่อยค่ะ แต่ว่ากุ้งดองน้ำปลานี่ครั้งแรกค่ะ นี่จ้า อร่อย อร่อย อืม คำใหญ่มาก ผักค่ะ อืม แซลมอนไม่เท่าไหร่ แซลมอนนี่ต้องกินกับวาซาบิ แล้วก็ขิงดอง แต่กุ้งนี่อร่อยมากค่ะ แซลมอนอีกสักคำนึง แล้วก็ลูกโดดเรานี่แหละ พริกดองเรานี่แหละ โห พริกเผ็ด พริกเผ็ดมาก แล้วก็กระเทียมหน่อยนึง นี่ค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่ข้าวไปด้วย หน่อยนึง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ยให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่จ้ะ มันอร่อย อืม อร่อย อร่อยมาก ขาดไม่ได้นะคะ น้ำลำไยบูด ระหว่างที่รอกุ้งอยู่นะคะ เราจะมาทำน้ำดอง กุ้งค่ะ เมื่อกี้พูดผิดว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ไม่ใช่ แต่เราจะทำกุ้งดองน้ำปลาค่ะ ขั้นแรก วัตถุดิบของเราก็จะมีเนี่ยค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกสด พริกสดนี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นแรกเราก็จะหั่น เราก็จะซอยเลยนะคะ ซอยกระเทียม ต่อไปเราก็จะมาปรุงน้ำปลากันค่ะ อืม เค็ม ก็ใส่น้ำปลาไป แล้วแต่ปริมาณ กุ้งที่เรามีนะคะ เราก็จะใส่ไปสักสี่ทัพพี แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนี่สัก สามช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายเขาจะไปตัดความเค็มค่ะ ไม่ให้น้ำปลาเค็มมาก อ๋อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืม เราจะนี่ค่ะ เราใส่มะนาวเข้าไปด้วยค่ะ จะใส่ เราจะบีบมะนาวลงไปด้วย ลืมลืมลืม แก้วชอบกินเปรี้ยวค่ะ ต้องใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ขาดไม่ได้ นี่จ้ ผงนัว ใส่ลงไปเลยหนึ่งครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ อืมแซ่บค่ะ แซ่บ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  อย่าลืมนะคะเพื่อนๆเปลือกมะนาวนี่เราไม่ทิ้งนะคะ นี่เราเอามาล้างเขียงค่ะ เราจะมาล้างเขียงเพื่อดับคาวนะคะ เราก็จะเอาไปล้างไปถูอ่างล้างจานค่ะเพื่อดับคาวปลา ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปล้างกัน ค่ะเพื่อนๆนี่ก็กุ้ง กุ้งค่ะได้มาแล้วค่ะ ล้างน้ำโซดาออกแล้วนะคะแล้วก็ แซลมอนค่ะแล้วก็น้ำดองเราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเรียงกุ้งกันเลยค่ะ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะกุ้งกับแซลมอน ใส่จานเดียวกัน อยู่คนเดียวกินน้อยๆค่ะแต่กินบ่อยๆ กินบ่อยๆแต่กินน้อยๆเอา ก็ไม่กินบ่อยนะคะก็แค่สองเวลา เช้าเย็นกลางวันนี่ไม่กินค่ะเพราะว่าเรากินอาหารเช้าสาย เราก็เลยไม่ค่อยกินอาหารกลางวัน จ้ะ เราก็จะวางกุ้งไว้ฝั่งนี้ แล้วก็แซลมอน ก็จะชิ้นใหญ่ๆหน่อย ดูสิว่ามันจะ หวีมันเต็ม เต็มค่ะก็ซ้อนกันไว้เลย ว่าเราจะหมัก เราจะดองไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ดองน้ำปลาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ทำกินเองค่ะอนามัยไม่ต้องเท่าไหร่หรอก เอาแค่ความสะอาดก็พอ นี่จ้ะ ได้แล้วแล้วเราก็จะ นี่เราก็จะเอาน้ำ น้ำปลาที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทราดลงไปเลย นี่จ้ะโอ้ยน้ำพอดีเลย น้ำท่วมพอดีเลยค่ะ นี่ น่ากินไหม น่ากินไหมคะ พอได้แล้วนะคะเราจะนี่ค่ะ เป็นฟิล์มปิดไว้เลย ปิดไว้แบบนี้นะคะหนึ่งชั่วโมง จะไปวางในตู้ไว้ในตู้เย็นหรือว่าวางไว้นอกบ้านก็ได้ค่ะรู้สึกว่านอกบ้านจะจะเย็นกว่า จะเย็นกว่าในตู้เย็นนะคะแต่ว่าเราจะวางไว้ในตู้เย็นค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกุ้งเรากันหนึ่งชั่วโมงผ่านไปอุ๊ยอะไร น้ำลำไยบูดเยอะจังเลย มีแต่น้ำลำไยบูดเต็มตู้เลยค่ะ กุ้งที่เราได้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวนะคะกิน แต่เขามันไม่ได้ค่ะเพราะเราเคยกินแซลมอนแล้วกินแต่แซลมอนไม่กินข้าวแล้วมันท้องเสียก็เลยต้องกินกับข้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นอาหารเย็นของป้านะคะ มาด้วยจ้ามากินข้าวด้วยกัน นี่จ้ะดูหน้าตา กุ้งและปลาแซลมอนดองน้ำปลาค่ะ น่ากินไหม แล้วก็มีจ้าของแถม น้ำจิ้มซีฟู้ดและขิงดองแล้วก็นี่ ขาดไม่ได้วาซาบิ วาซาบิกับขิงดองค่ะ นี่ก็เป็นผักค่ะ ป้าแก้วชอบกินมากเลยมะเขือเทศ ค่ะและที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือนี่จ้า นี่ น้ำลำไยบูดค่ะ <laughs>